บรรยากาศค่อนข้างครึ้มครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง คือจั่งฝนทรงสิตก มืดๆแหน่จักหน่อย ตอนนี้เวลาสิบโมงพอดีครับ อากาศก็ยังเย็นอยู่ ขับมอเตอร์ไซค์ถือว่าหนาวเลยครับ พี่น้องเห็นภูแหลมๆบ่ครับ อันนั้นเขาเอิ้นดอยผาจิครับ ส่วนมาทางนี้ ดอยนี่ครับ เอิ้นผาช้างผางัว ข้างล่างสิเป็นหมู่บ้านของพี่น้องชาติพันธุ์ชาวเขาเผ่าม้ง เพิ่นสิอยู่ข้างล่างครับ ข้างล่างภูนั่น ข้ามภูไปอีก แล้วมันสิมีแอ่งอยู่ เขาสิอยู่ข้างนั้นล่ะครับ ส่วนมากครับ เริ่มทำไร่ เผาไร่เผาหยังแล้วครับ นี่เขาจูดไฟแล้วพี่น้อง อีกจักหน่อยหน้าร้อนนี่หมอกควันสิเต็มนี่ ทุ่งนากะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันเบิดแล้ว เอางัวเอาควายมาปล่อย รถไถก็เริ่มไถนาเพื่อได้กลบฟางไว้แล้วครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นเบี้ยใบยาสูบเพิ่นครับ ต้นน้อยน้อยเขาสิเอามาเอาเมล็ดพันธุ์มาหว่านก่อน เมล็ดพันธุ์มาหว่านแล้วก็ให้มันใหญ่จักหน่อย เขาก็สิลกไปปลูกครับ อันนี้เขาปลูกเรียบร้อยแล้ว อันนี้เขาน่าสิบ่เอาแล้วครับนี่ เพราะใบมันบ่งาม เขาจะเลือกเอาต้นดีๆไปครับ เขาก็เริ่มไถกันแล้วครับ พี่น้อง อ๋อนั่นเขาขึ้นคันนา ขึ้นคันนา ตั้งเหนือเพ่นะ ตอนนี้เขาก็เริ่มไถกันแล้วครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะย่านาปังก่อ แต่ว่าแถวนี้น้ำบ่ฮู้มีน้ำเหมืองน้ำฝายบ่ถ้ามีน้ำเหมืองน้ำฝายเขาก็จะย่านาปังกัน ตางอำเภอปงตางอันตำบลควนนะครับน้ำมันดีเนาะเขามีฝาย ตอนนี้เป็นไถขึ้นคันนาเรียบร้อยแล้วครับ หรือว่าไถกบฟางก็บ่ฮู้เหมือนกัน เถียงนาน้อยครับ อยู่ใต้ต้นจามจุรีต้นสำสา ภาษาอีสานเอิ้นเถียงนาน้อยเนาะ ภาษาเหนือเปิ้นฮ้องว่าตูบ หรือว่าห้าง บ่ฮู้ว่า ภาษาเหนือจังหวัดอื่นอำเภออื่น ฮ้องเหมือนกันก่อนะครับพี่น้องตางเมืองแป้ตางเมืองน่านเจียงไฮ้ ลำปูนลำปางเจียงใหม่เอ้อฮ้องจะกันก่อนะครับ ห้างเปิ้นห้างเนาะภาษาลาวภาษาอีสานเปิ้นฮ้องว่า เถียงนา บรรยากาศดีครับ แต่ก็เริ่มแล้งแล้วพี่น้อง เริ่มสิแล้งเข้าแล้วเข้าหนาวไปแล้วนี่ ต้นไม้ต้นหญ้าเริ่มแบบว่าเหี่ยวแห้งไปเรื่อยๆครับ บ้านห้วยขุ่น ตำบลควน อำเภอปง จังหวัดพะเยาครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในหมู่บ้าน อาจสิเลาะตามถนนใหญ่ครับ อาจสิบ่ได้เข้าซอยเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศบ้านเขา มันก็อากาศเย็นอยู่ แต่ว่าอีกจักหน่อยนี่ โอ้ เถียงกัน คลาสสิกขนาดงามงามพี่น้อง บ้านเขาเจ้าก็งาม นี่ครับบรรยากาศเมืองเหนือ มีพี่น้องต่างอัน ต่างในลำปางเพิ่นเป็นชาวชาวเผ่าไอ้ ไอ้หยังก็ไทลื้อเนาะ เพิ่นอยากรู้ว่าตังเชียงคำพะเยาเนี่ย หรือว่าตังจังหวัดพะเยาเนี่ย ไทลื้อพี่น้องไทลื้อเพิ่นอู้จักกันก่อทั้งทั้งที่เป็นชาติพันธุ์เหมือนกัน เดี๋ยวมีโอกาสผมจะเข้าไปถ่ายรีวิวพี่น้องไทลื้อพี่น้องพ้อเด้อ นี่แหละครับบรรยากาศ หมู่บ้านทางภาคเหนือ ส่วนมากเลยนี่เฮ็ดบ้านไม้เห็นบ่ บ้านไม้ บ้านคนมีก็สิเฮ็ดบ้านไม้หลังใหญ่ ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ อันเสียงลมแหน่จักหน่อย แพนกล้องก็อาจสิแบบแพนเร็วแหน่ เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์ถ่ายตอนนี้ กล้องผมมันใช้งานบ่ทันได้ สั่งไมค์มาแล้ว บ่ทันมาฮอดอยู่ไมค์ตัวเก่าผมมันพังครับ มันก็เลยเฮ็ดให้การทำงานลำบาก อีกประมาณ คลิปสองคลิปไปหน้านี่น่าสิดีละ น่าสิเสถียรกว่านี้ครับ โอ้ บ้านหลังนี้งามเนาะ บ้านไม้เพิ่นเนาะ วัดห้วยขุ่น อันนี้วัดทางเหนือครับพี่น้อง <coughs> บ้านห้วยขุ่นตำบลควร วิวก็งามงามเป็นภูเขา ตรงนี้ก็เป็นทุ่งนาโอ้ผมสอนเด้หน้าฝนเป็นตางามนี่ หน้าฝนเดี๋ยวผมจะมาเล่าเบิ่งบ้านใหม่หลังนี้นะพี่น้อง บ้านใหม่เรา ทุ่งนาโล่งๆแล้วครับ ส่วนไม้ทุ่งนาก็จะเป็นแบบหน้าคล้ายๆขั้นบันไดบางมองเป็นเนิน แต่ไปทางอีสานก็จะเป็นพื้นราบไปเลย นี่ครับเขาเขียนว่าห้วยขุ่น ขุ่นมัว เนาะ ภาษากลาง โอ้มาทางนี้เขียว มาทางนี้เขียวเลยพี่น้อง ภูเขาก็งามแม่นบ่ บรรยากาศทางเหนือจังซี่ล่ะคล้ายๆประเทศญี่ปุ่น โอ้คลาสสิกคลาสสิก สวัสดีครับตาปลูกหยังนะเนี่ย ปลูกพริกแหละ โอ้ผักกาดก็งามเนาะอันนี้พ่นยาก่อนนี่ พ่นยาก่อน ว่าย่างเข้าไปได้ก่อน
ได้ครับ
เออบ่ได้พ่นยาเหรอ
คนนะ ก็ห้อง
ปลอดสารพิษเนาะ โอ้ต้นนี้นี่ต้นนี้น้อยมาเขียกะ
มา
โอ้กระเจี๊ยบ ผักกาดงามเนาะ อันนี้เบี้ยมันก้าเหรอ ขออนุญาตเด้อตาเด้ออุ้ยอัน มาโลแอวตั้งเหนือ มาถ่ายบรรยากาศตั้งเหนือบ้านเฮา โอ้พี่น้องนี่เห็นบ่ต้นผักกาดเขา งามต้นคะน้าต้นกระเทียมก็มี อันนี้บ้านห้วยขุ่นแหละ
มีคนนะโอ้โอ้ บอกอีสานหน่อยอยู่ไส
ว่าอีสาน
อยู่ไสบ้าน
อยู่อุบลครับ
อยู่บน
พ่ออยู่ไสล่ะ
อยู่สุรินทร์
สุรินทร์บ่
เออ
โอ้
อยู่อำเภอสังขะ
โอ้สังขะบ่
สังขะกาบเชิงนั่น
โอ้กาบเชิงโอ้โอ้โชคดี
เขมร พอเป็นเขมรนี่
พ่อไปเขมร
เอออยู่บ้านก็บอกเขมรเนาะ
โอ้แต่ก็เว้าลาวอยู่แม่นบ่
แต่ว่าแต่ว่าแม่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 เป็นอีสานแม่แต่อยู่อยู่อัน อำเภอชุมพลบุรีแต่สุรินทร์คือกันล่ะแล้วก็พอแต่อยู่สังขะอยู่กาบเชิง้
โอ
พอเป็นเขมรแม่เป็นอีสานได้เว้าได้สองอย่าง
พ่อพ่อเกิดทางอีสานแม่นบ่
เกิดอยู่ชุมพลบุรีแต่ว่าก็ไปอยู่พุ่นน่ะอยู่อันบ้านปู
โอ
อยู่อ้ยู่กาบเชิงสังขะ ใจเขมรเฮ้ยเนาะเป็นเขมรเขมร เขมรก็ได้ลาวก็ได้เพราะว่ามันลูกครึ่ง
รอเลยครึ่ง
เออถ้ามาบ้านแม่ใหญ่ก็เว้าลาวถ้าว่าไปบ้านปู่ก็เว้าเขมร
โอ้เป็นหยังพ่อคือได้มาอยู่พี่มีครอบครัวพี่บ่
มาได้เมียอยู่พี่
โอ้ได้เมียอยู่
มาอยู่สองพันร้อยสามสิบล่ะ
สามสิบ
สองพันร้อยสามสิบมาอยู่นี่
ผมเกิดสามสองพ่อมามาอยู่ก่อนผมเกิดอีก
ได้ครับ
<laughs>
มามามาได้สามสิบหกสามสิบเจ็ดปีแล้วนี่
เออ พี่น้อง พี่น้องอัน เอฟ ซี ของเธอก็งงนะเออมามาเหนือคือเว้าอีสานเว้าเว้าเหนือก็ชัดเว้าอีสานก็ชัดจังซี่นะ ผมเว้าคือบ่อีสาน
คืออยู่
คืออยู่เนาะ
อยู่ไสก่อนนี่
ผมอยู่บ้านม่วง
บ้านม่วง
บ้านเกิดแต่ผมอยู่บ้านม่วงอำเภอปงจังหวัดพะเยา
เออ
แต่ผมไปได้เมียอยู่อุบล
เออ
ก็เลยอู้ภาษา
เออเว้าภาษาอีสานไหนเนาะ
พออู้ภาษาเหนือได้อยู่เนาะ
เออได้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 ครับ
โอ้เก่งเก่ง
ได้หมดอ่ะ
คนเฮาอยู่ตรงไหนก็ต้องปรับตัวเข้าหม้องหั้นเนาะ
อีสานก็ได้ไปบ้านก็เว้าเขมรไปบ้านก็อีสานสองอย่าง
โอ้ พ่อเมือบ้านบ่อยบ่
ไปตอนที่เดือน เดือนเดือนตุลาไปอันแม่ใหญ่เสีย
อืม
ไปแม่ใหญ่เสียไปทำบุญแม่ใหญ่ไปสี่หามื้อ
แสดงว่า แสดงว่าพ่อมาอยู่พี้นี่สามสิบ สามสิบเจ็ดปีแล้วเนาะ
สามสิบเจ็ดปีสองพันร้อยสามสิบมาเนี่ย
สามสิบ ตอนนี้ผมอายุสามสิบห้า โอ้
มีลูกสาวคนเดียวลูกสาว
เป็นจั่งใดพ่อมาอยู่ทางเหนือ โอเคบ่
มันก็โอเคอยู่
ใช้ชีวิตง่ายคืออีสานบ่
มันก็ ก็บอกไปก็น่าจะดีกว่าอีสานน่ะ
ดีกว่าอีสานบ่
เพราะว่ามัน ทั้งพี่มันทำให้กินเนาะง่ายเนาะคนอีสานจะลงไปทำงานกันหลายน่ะไปต่างจังหวัดหลายเนาะแต่ว่าเขาอันนี้ทางภาคเหนือมันได้
เออ
ทำมาหากิน
เนาะ
ยังเป็น เขาปลูกผักปลูกไม้เนี่ย
แม่นทางเหนือมันอุดมสมบูรณ์น้ำท่าเนาะ
เออ น้ำปลาเข้าไปในป่าเข้าไปใน มีภูมีดอยเขาก็ได้เก็บผักใหม่ใส่เคี้ยมากินผักหวาน
โอ
เฮ็ด้แม่นบ่เขาไม่ได้ซื้อละ
แม่นแม่น
แล้วคนอีสานเพิ่นก็ออกไป ต่างจังหวัดหลาย
ต่างจังหวัดออกไปทำมาหากินต่างจังหวัดแหน่ ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยแหน่เนาะ
แม่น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 
ไปต่างประเทศแหน่
แม่นแม่นแม่น แต่ว่าถ้าถูกก็
แต่ความเห็นผมนี่ ผมไปอยู่อีสานนี่ ถ้าเปรียบเทียบ ความอุดมสมบูรณ์ทางเหนือดีกว่า น้ำท่ามันดีกว่านะครับ
แม่นแม่น แม่นอากาศก็ดีเนาะ
อากาศมันก็ดี แต่ว่าทางเหนือจะเสียอย่างเดียวตอนหน้าร้อน
แม่น
มันบ่เป็นตาอยู่เนาะ หมอกควันมันหลาย
<laughs> คนเพราะว่ามัน มัน ที่ว่าแต่หมู่เฮาก็ ถึงเดือน เดือนทุกปีนะเดือนหยังก็เดือนนั้น มกราคมกุมภาเนี่ยเพิ่นจะบ่ให้จุดป่าไดบ่ให้เผาแต่ทั้งเพื่อนบ้านก็เป็นลาวเป็นพม่าเขาเป็นบ่อินโดนีเซียเผาเขาเขามาหาเฮา มันกระทบคือเก่าเด้
แม่น บ้านเราเขาบ่เผากันเขารู้แล้วแต่ว่า
เออบ้านเฮาบ่เผาแต่ว่าหมู่เพิ่นเผากัน แม่นบ่กระทบกระทบกระทบมาหาเฮา
แม่น คือว่าข้ามภูนี่ไปก็คือน่านแหล้วแม่นบ่
นั่นล่ะ
ไปจังหวัดน่าน พอจังหวัดน่านข้ามน่านไปก็เป็นประเทศลาว
แม่นล่ะ
ประเทศลาวเขาเฮ็ดไร่คือทาง ทางเหนือคือกันแม่นบ่เวลาเขาจูดนี่
เออ ลาวพม่า นั่นน่ะลาวพม่า
มันก็สิ ควันมันก็สิข้ามภูมาบัดนี้
ผู้มาหาเฮากระทบหาเฮา
บ้านเรามันก็ภูล้อมรอบมันไหลไปไสบ่ได้แม่นบ่
เออบ่หนี
มันหนีไปไสบ่ได้มันก็อยู่หม้องนี้บัดนี้ ท้องฟ้าครึ้มกะมัวคือจั่ง โอ้ย บ่เป็นตาอยู่ทาง ทางเหนือถ้าหน้าร้อนเดะ พ่อมีลูกจักคนล่ะนี่พ่อ
มีลูกสาวคนเดียว
อ๋อ
ไปเฮ็ดงานลำพูนพุ่น
โอ้ เฮ็ดงานลำพูน
เออ ลูกสาวกำลังสามสิบเอ็ดปีอยู่นี่เกิดสามหกนี่
อันบ้านพ่อนี่มีคนอีสานมาอยู่หลายบ่
มันบ้านนี่มันแบบว่าบ้านแจงแค่เนาะคันว่าไปซื้อเนาะมันอยู่หลายอีสานก็มีลาวเขมรซัวลาวเขมรขมุ
ขมุก็มี
ยองเออมี
ขมุมาจากลาวพู้นล่ะ
บ่ฮู้เขามาจากไหนบ่ฮู้เนาะเขามาอยู่นี่เพิ่นเขาเขาเขาเพิ่นเนาะยองก็มีแล้วก็อีหยังก็ ลัวแหม่ลัวมาจากบ่อเกีย
อ้าว
เขามาอยู่นี่นะแล้วก็ประเทศลาวมาอยู่นี่สองสามคนเนาะ ลาวแท้ๆลาวเหมือนกันนะ
ตอนนี้เขาก็อยู่บ้านนั่นบ่
ก็อยู่บ้านนี่นะเพราะว่าเขามามีลูกครอบครัวพี่นี่
โอ้
แต่ว่าเพิ่นก็มีใบเนาะเพิ่นก็เขาออกเขาออกเนาะเพิ่นทำใบ
ไปเลาะไปแอ่วหาเพิ่นจักกำเนาะเพิ่นอยู่บ้านก่อนฮะ
โอ้บ่อยู่แล้วนี่
บ่อยู่บ่
เพิ่นไปเขาไปในภูในดอยพุ่นเนาะ
เอาไปเลาะภูเลาะดอย
เออแต่แต่คันที่เขามาจะสั่นมันต้องมามื้อเช้ากับมื้อแลงเนาะ
อืม
ตอนกลางเว้นจังซี่เขาบ่เคยอยู่บ้านดอก
คนลัวะคนขมุนี่ขมุนี่ทางทางลาวพู้นเดะ
ขมูนี่ขมูนี่อันเว้าซื่อๆบ้านทางเฮาบ่เขาเอิ้นว่าซวยเด้
ส่วยบ่
อ่าถ้าไปทางทางพุ่นนะทางศรีสะเกษทางนี่ทางศรีสะเกษทางสุรินทร์บางส่วนอำเภออำเภอท่าตูมเนี่ยเพิ่นเอิ้นว่าซวย มาบ้านเฮาว่าเอิ้นว่าขมุ
อ๋อ
คือซวยนะ
อันเผ่าขมุทางประเทศลาวน่ะบ่แม่นบ่คนละแบบบ่
คนละแบบคนละแบบ เขาจะเขาจะเว้าภาษาเขาไปแบบแบบซวยเลย
ขมุนี่คือมาจากจังหวัดใด พ้อ
เนาะเขามาถึงบ่บ่ฮู้เนาะมันมันจะบ่ฮู้เนาะแต่เขาว่าสิเปรียบเทียบ
โอ้
เขาเปรียบเทียบเบิ่งมันคล้ายๆกัน
คนขมุว่าติ
เออซวยเออมาอยู่บ้านนี่มันมาอยู่หลายหลายหมู่
อืม
หลายหมู่หลายเผ่าเนาะเขาก็ถึงบ่
หลายเผ่าหลาย
เออมามาอยู่ร่วมกันแต่ว่าเพิ่นก็มีคนแมวมาอยู่
แมวก็มี
แมวเพิ่นก็มาอยู่สองสามเจ้าละ แต่ว่าเพิ่นมีเพิ่นมาซื้อที่เพิ่นก็อยู่เนาะเพิ่นย้ายมามาอยู่ ร่วมกันหมดแต่ว่าก็เรื่องการปกครองเขาแบบเดียวกันหมดเลยเพิ่นจะให้เสรีภาพเท่ากันเลย นะ
อ๋อเขามาซื้อที่ซื้อทางอยู่นี่บ่
เออซื้อที่ซื้อทางมาพี่แล้วก็ที่
แสดงว่าอันนี้เป็นหมู่บ้านคนเมืองแม่นบ่คนเหนือเนาะ
เออบ้านคนเหนือตรงๆเลยแล้วก็หมู่เพิ่นมาเพิ่นมาเสริมอยู่
เพิ่นมาเสริมอยู่
แล้วก็ไอ้ยังมาหมู่ขมุเขมรอย่างเฮานี่เป็นเขมรเนาะ เขมรเสรีไม่ใช่เขมรกัมพูชาเนาะเขมรเนาะ
อืมเขมรไทยเราเนาะ
เว้าภาษาเออเขมรไทยเฮาเขมรเสรีแต่ว่าถ้าว่าเฮาว่าไปก็ แบบว่าเพิ่นมามีลูกมีเมียครอบครัวเนาะ
ครับ
ก็เลยว่า มันมันผสมกัน แต่เรื่องการปกครองนี่เพิ่น
อ๋อ
คือเท่าเทียมกันเลย
ครับ
เพราะว่าเพิ่นอัน เพิ่นจะเก็บออกเก็บเสียหรือว่าการประชุมประสานหยังเพิ่นจะกับผู้ใหญ่บ้านเรียบร้อยหมดเลย คือบ่มี
ผมได้ยินคำว่าขมุตั้งแต่ผมน้อยน้อยพู้น
เออ
ผู้เฒ่าเพิ่นจะว่าลูกขมุบ่ลูกขมุบ่จั่งซี้นะ
เออ ถ้าเฮ็ดอิหยังบ่ดีก็ บักขโมแหมเพิ่นว่าซั่น
เออ <laughs>
แต่อันนี้เพิ่นก็มีคือกันน่ะมาเปรียบเทียบดู
แต่ผมก็บ่รู้ว่าขมุนี่มันอยู่หม้องใด
เขาเปรียบเทียบซื่อๆก็ยังทั้งบ้านคือกันยังทั้งบ้านถ้าว่าเขาเปรียบว่าเทียบว่าซวย
แม่นเปรียบเทียบ เออ
บ้านนี่บักซวยนี่เพิ่นว่ากันจังซี่นะ
ครับ
เขาเปรียบเทียบซื่อๆอันที่จริงก็เพิ่นบ่มีหยังเนาะ
แม่นบ่มีหยังเปรียบเทียบแบบว่า
เออ แล้วก็ไปอยู่อุบลมีลูกจักคน
มีคนหนึ่งครับ
คนนึง เอาเอาเมียเอาเมียอุบลมาอยู่พี่จะได้ลูกเมียเฮาก็อยู่นี่แล้วบ่
อ่า ผมนี่อยู่อุบลเลย
อยู่นี่นะ
แม่น แต่ว่าผมนี่ผมมาเยี่ยมพ่อกับแม่
เอ
ผมมาประมาณเดือนก็เลยมาเลาะถ่ายบรรยากาศทางเหนือพี่น้องทางอีสานเบิ่ง
อ เออ เดี๋ยวเพิ่นเขาถามเบิ่ง
ประมาณหลังปีใหม่ ปีใหม่นี่ลงเมือบ้าน
อ๋อ
เพราะว่าเฮ็ดเรือนอยู่พู้นนะ
เออ
แต่เรือนทางเหนือนี่ก็มีคือกัน
เฮ็ดนาบอกว่าเฮาเฮ็ดนาหลาย
อิหยังเกาะครับ
เฮ็ดนาติ
บ่ได้ยินพ่อ
เฮ็ดนาเฮ็ดนาเฮ็ด
เฮ็ดนาทางอีสานบ่
เฮ็ดเฮ็ด เออเฮ็ดนาเฮ็ดอัน
บ่มีนาแหม
สอ
ทางเหนือทางผมทางอีสานบ่มีนา แต่ว่าทางเหนือนี่มี
มันก็มีมีเป็นบางส่วนคือกันล่ะอันนี้เป็นเป็นเป็นนาของอันพ่อเลี้ยงใหญ่เพิ่นของพ่อเพียวเพิ่น
อ๋อ
อันนี้เพิ่นคือเพิ่นเช่าอันนี้เป็นที่ที่นี่เป็นที่ของ
เพิ่นให้เช่าบ่ พ่อเพียวเบิดบ่
พ่อเพียวเบิดพ่อเพียวเจเล็กเลยพ่อเพียวเพิ่นเพิ่นเสีย
โอ้พ่อ พ่อเพียวนี่เพิ่นบ่อยู่แล้วเนาะ
เพิ่นอยู่เหลือเหลืออันนี้เหลืออันนี้สจเล็ก
เพิ่นเป็น
เนาะสสเล็ก
เว้าง่ายง่ายเพิ่นเป็นผู้มีอิทธิพล เพิ่นเป็น สส เนาะ เพิ่นก็เลยมีที่มีทางหลายแถวนี้แม่นของเพิ่นเบิดแม่นบ่นี่
กว้างขวางเนาะ
แม่นคนกว้างขวาง แต่เพิ่นเพิ่นเสียไปหลายปีแล้วล่ะพ่อเพียวนี่นะ
หลายปีแล้วดี
คนทางอำเภอปงก็สิรู้จักเพิ่นดีเนาะพ่อเพียวพ่อเพียว
คนบ้านบ้านม่วงบ้านหยังหูจักหมดเพราะว่า
คนใหญ่คนโต
เพราะว่าเพิ่นคนอยู่ข้างนอกบ้าน
ในวงการเมืองเนาะ
ที่นี่กับพวกเล็กสสพวกเล็กเพิ่นมาแทนเนาะ
บ้านเรานี่ไผเป็น สส ตอนนี้ อำเภอปงนี่
ก็ว่าลูกลูกของไผกับลูกของมันไพโรจน์ชื่อหยังก่อน
โอ้ ลูกไพโรจน์บ่
เออลูกของสสไพโรจน์น่ะชื่อหยังก่อน
อืมเป็นทั้งครอบครัวเนาะ
พวกเพิ่น
ครอบครัวเพิ่นทำงานเกี่ยวกับการเมืองครับ
อืมอืม
โอ้ ผมก็รู้จักเพิ่นมาแต่น้อยพู้นแหล้ว
อืมอืม
เกิดมาก็ได้ยินชื่อเพิ่นแล้วนะนามสกุลนี่นะ
เออพ่อเพียวเพียวเนาะเพิ่นดังเนาะแม่นหมดนี่โรงมันนี่ที่สักกะโพดแม่นหมดเลย
แม่นของเพิ่นเบิดแล้วบ่
หน้าชาวบ้านนี่แค่นี้ แค่นี้เป็น
โอ้ เพิ่นให้เช่าบ่นี่
คนนี้เป็นคนขวดให้เช่าหมดเลย
โอ้
เป็นให้เช่า
เป็นที่ของเพิ่นเบิดเลย
แม่นหมดเลยหมู่นี่ถากถลุยเป็นแม่นหมดเลย หน้าชาวบ้านคนละไรสองไรเท่านั้น
โอ
หน้าเพิ่นโอ้เพิ่
้
นบอกไปจักเท่าไหร่อุ้ยหลาย
เพิ่นก็ให้ชาวบ้านเช่า ไร่เท่าใดเพิ่นให้เช่านี่
ไร่ละพันหก
ต่อปีบ่
พันหกต่อต่อช่วงช่วงหน้าฝนพันหกเดี๋ยวจะเฮ็ดนาปังอีกกับพันหกอีกนี่
ต่อช่วง โอ้
เพิ่นไร่หนึ่งเพิ่นได้เป็นสามพันสองน่ะ ปีหนึ่งนะเดี๋ยวนี่นี่ไถนี่จะใช้เฮ็ดนาปังนี่
อืม
เดี๋ยวปล่อยมาน้ำมาจากพุ่นน่ะน้ำมาจาก ไอ้ผายบางจันพุ่นน่ะเอาน้ำมันไหลมาจากพุ่นเนาะ ถ้าปล่อยเข้ามาก็เฮ็ดนาปังเลย
โอ้ ต้องได้เช่าที่เนาะชาวบ้านเนาะ
เท่าเศร้า
โอ้ เช่าที่ก็ได้เช่า แรงก็ได้ลง ทุนก็ได้ลง
ทำทำปุ๋ยยังกับแพงอีกก็จำเป็นเนาะ
เนาะแพะปุ๋ยอีก
คันบ่เฮ็ดก็
เฮ็ดการเกษตรนี่บ่แม่นว่า สิดีคือกันเดะ
บ่บ่
มันลงทุน เพราะว่าบ้านเรามันบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดการเกษตร
บ่เฮ็ดถึงแวะ
อยู่บ่ได้อีหลี
บ่แม่น ขนาดไปหาน้ำตาไปหาน้ำ แม่นคือเพิ่นหมดสภาพแบบนั้น
ครับ
โอ้ฝีมือสุดแม่นทั้งนั้นคือเพิ่นที่เพิ่นหลาย
อืม
นี่นี่อันลูกสาวพอเพิ่นเสียไปแล้วลูกสาวเพิ่นมาแทนเนาะ
ครับ
มาอันดำเนินงานแทนคืออันสสพงเล็กอะเพิ่นมาจัดการใครจะเอาสิบไร่ยี่สิบไร่เช่าก็ทั้งนั้น
ทางแม่นเบิดได้ลงนั่นแม่นเบิดเนาะป๊าดโธ่
แม่นเบิดเลย ทั้งนั้นไป
เป็นหลายพันไร่ตินี่
โอ้บ่ต้องว่าหลายพันไร่
เป็นหมื่นไร่พู้นเนาะ
แม่นก็หาร้อยแม่นแล้วบ่โอ้
ทางทางนี้บ่
เอออันแต่ว่าขามขามไปที่ที่เป็นหญ้านั่นมันขามขามนี่ไปขามไอ้ไปห้องอันนี้ก็เป็นแปลงเหมียงน้ำเหมียงเอาน้ำมาเนี่ย
อืม
พอเพียวแล้วแปลงนั่นนะนาทีเพิ่นที่เพิ่นไปถึงนั่นน่ะยาวไปเลยซื้อไปเลยถ้าผุดของชาวบ้านนะชาวบ้านของคนเท่านั้นน่ะเขตสุราษฎร์นั่นแต่ที่เป็นเรือนเป็นน้ำนี่ของเพิ่นหมด
โอ้ ที่ราบๆนี่ของเพิ่นเบิด
หมดถ้าพี่ก็แม่นหมดเรือลาดที่เขาเพิ่นไปหาปูนไปหาถึงไปหาบัตรเกียงอ่ะเนี่ยนั่นนั่น
ป๊าดโธ่ หมื่นไร่ระดับหมื่นไร่พู้นล่ะพี่น้อง แม่นบ้านฮอดบ้านสบเกียงเลย
นั่นนั่นนั่นทิศบัตรเกียงนั่น
ป๊าดโธ่
หาปุ่นไปหาบัตรมาอ้อมแต่สี่เพิ่นว่าละมุนนี่ลงมันบ่บอกว่าเป็นพันๆแล้วเนี่ยเป็นหมื่นๆไร่พุ่น
โอ้ เป็นหมื่นไร่พู้นล่ะเนาะ
โว้ยเป็นบ้านเฮาถึงว่า
ห้วยแป่งเนาะ บ้านน้ำพุ สิบสี่กิโลเมตร โอ้ พี่น้องบรรยากาศทางเหนือ สุดยอด สุดยอด พ้อพี่น้องทางอีสาน พี่น้องทางอีสานก็อยู่หลายคนเนาะ มาหลายคนแต๊ อุ้ยใหญ่นะ เลี้ยงงัวกะ เออ กี่ตัวได้นี่
ที่ไป
สิบปลาย สิบปลาย อุ้ยบ้านห้วยสอนนี่แหละ บ้านนั้น บ้านห้วยคุณนี่แหละ เออ บ้านคุณนี่มี มีคนหลาย เอิ้นหยังก็หลายเชื้อชาติ ชาติ หลายชาติพันธุ์ล่ะมาอยู่ล่ะ
ยัง
บ้านห้วยคุณนี่นะ
หลายอยู่
ทั้งเขมร ทั้งขมุ ทั้งแม้ว ทั้งญ้าวล่ะ มีก่อ
แมวแมวก็มีบ้านหลังเดียว
เออ แม้ว แล้วบ้านใดให้มัน
มีแถวบ้านเขาทั้งหมดนะมันนะ
เออ บ้านเราทั้งหมด คนเมืองเหนือเรานี่เนาะ
เนาะ
อ๋อ ขมงเขมรก็มีล่ะ
อืมแมวคนมาซื้อคนก็มาแปลงบ้าน
เออเพิ่นก็
หลังเดียว
เพิ่นก็เข้ากับ อันเจ้าบ้านเราได้ปกติเนาะ
อ่า
เป็นเพื่อนบ้านก็ปกติเนาะ ปกติแม้ว แม้วหรือญ้าวมันอยู่บนดอยพู้นเนาะ
เอออยู่ด้วย มันบ่ใครอยู่แล้ว
เออ เพิ่นมาอยู่บนดอย เพิ่นมาอยู่ลุ่มมีตังแล้วเนาะ
บางบางห้องใครมาอยู่เหมือนกันนะมันไม่ดี
เออ
มันใครลงมาอยู่ลุ่มเหมือนกันนะ มันไม่ดี
อ๋อ อยู่บนดอยมันลำบากเนาะ
แล้วก็ไปอยู่พวกหลังโลกพวกไหนที่บ้านที่พุทธอ่ะ
พู้นล่ะ
เออที่อัน
อ๋อ
บ้านนั่นเขามาอยู่
ครับ
แมวนะหมูมุ่ง
แม้ว โย้ง ม้งตรงนั้นเนาะ อันนั้นพระธาตุอิหยังปลายดอยป่ะน่ะ
นี่สมแจ้งไปสมแจ้ง
น้ำแป้งล่ะ
อ่า นี่ก็ที่นาย
โอ้ไปทางนี้ไปอันบ้านน้ำแป้งกะ
ใจนั่นมันเป็นบ้านน้องอ้อมก็
บ้านอ้อม
อืม
น้ำแป้งมันทั้งเพ่อ่ะ
มันเป็น เหนือน้อยน่ะ ไปเนี่ยเส้นทางที่เนี่ย
โอ้ อันตรายนี่ทางโค้งรถมาเลี้ยวเนาะ นี่เลี้ยว มาโลแอลมาได้ครับ
อืม
พี่น้องเห็นทางนี้บ่ครับ ข้างล่างมันจะเป็นแม่น้ำแม่น้ำควน อ่าเขาก็จะปลูก ข้าวโพดแน่ปลูกยาใบยาสูบแน่ปลูก กระเทียม ปลูกผักกาด วิถีชีวิตของพี่น้องทางเหนือที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำครับ แม่น้ำมันก็ไหลผ่านตลอดทั้งปีพี่น้อง ธรรมชาติมันก็โอเคนะดินอุดมสมบูรณ์น้ำอุดมสมบูรณ์เขาก็ปลูกพืชพันธุ์กันหลายครับ บรรยากาศชาวบ้านกำลังรด น้ำครับรดน้ำผักกาด ผักกาดเขียวปี เพิ่นก็สิปลูกกันช่วงหน้าหนาวนี่ล่ะพี่น้อง ผักกาดเขียวปีผมได้ถ่ายคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วครับพี่น้องลองลองไปย้อนหลังเบิ่งเด้อครับ โลก็สี่ห้าบาทปลูกไร่หนึ่ง ก็สิได้อยู่ดอกเงินสี่ห้าหมื่นครับ สองไร่ก็ได้เงินแสนอยู่ดอก คนที่ปลูกผักกาดนี่รายได้ก็สิดีครับดีกว่าเฮ็ดข้าวโพด ดีกว่าเฮ็ดสวนกระเทียม ถ้าเปรียบเทียบใบยาสูบกับผักกาดก็พอๆกัน แต่ใบยาสูบอาจสิได้หลายกว่าจักหน่อยแต่ว่าขั้นตอนมันหลายอย่าง ใบยาสูบนี่ต้องมาปลูกต้องรดน้ำต้องพรวนดินต้องดายหญ้าหลายอย่าง ต้องเอามาหั่นมาซอยเอาไปตากแดดอีก ต้องตื่นแต่เช้าครับพอตากแดดเสร็จแล้วมันแห้งต้องมาพับใส่ กะต่าขายอีก ขั้นตอนมันสิยุ่งยากเพราะฉะนั้นราคามันก็สิดีกว่าอย่างอื่นครับ มาเบิ่งสวนผักกาดเขา ผักกาดงามเนาะ นี่ครับพี่น้องเขาเห็นบ่เขาปลูกผักกาด ห่างตารางละประมาณฟุตหนึ่งไม้บรรทัดหนึ่งครับ เขาก็สิปลูกกันแบบนี้เขากำลังรดน้ำ มาถ่ายรีวิวลง YouTube ครับ พอวิถีชีวิตพี่น้องตั้งเหนือ <laughs> เป็นนายแบบเด้อ ปลูกหลายปานใดครับนี่
ประมาณสิบกว่าไร่เนี่ย
สิบกว่าไร่ โอ้สิบกว่าไร่เงินหลายแสนเนาะ
ราคาจะได้บ่ฮู้เตี้ย
<laughs> ราคาบ่ฮู้เตี้ย อันนี้ต้องรดน้ำอาทิตย์ละกี่เทื่อครับ
เออประมาณสี่วันครั้งห้าวันครั้ง
สี่วันครั้งห้าวันครั้ง แต่มันก็รดง่ายอยู่เดะเนาะ
ครับครับ
นี่แหละครับวิถีชีวิตของพี่น้องชาวไร่ชาวสวน ทางภาคเหนือครับ สวนผักกาดตึงนั่นเนาะแถวนี้เนาะ ปีนี้เนี่ยยาสูบก็ครับ
อ๋อเป็นบางคนครับเนี่ย
บางคนล่ะ นี่เขาใส่รถอีแต๊ะ รถอีแต๊ะปั่น ปั่นเครื่องสูบน้ำขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ เถียงพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเครื่อง เครื่องปั๊มน้ำเขาเห็นบ่รถไถ เขาใส่รถไถปั่นเอา มันสิเป็นปั๊มน้ำ แค่นั้นแหละครับ เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเห็นบ่ ปั๊มน้ำแบบนี้ขึ้นมา มีไร่แล้วก็ต้องมีเถียงครับ เถียงหรือตูบภาษา ภาษาเหนือตูบหรือห้าง นี่แหละมองพระมองเศร้าเมอยเพิ่น เตรียมถ้วยเตรียมชามกับข้าวกับปลา มองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินต้นบักฮุ่งก็มี เห็นบ่ ต้นบักฮุ่งลาว จนสุกนะเขาบ่ค่อยกินกับทางเหนือบ่ค่อยกินตำบักฮุ่งกันปานใดสวัสดีครับตาอุ้ย นี่ยัง พอสวนแหละ เออสวนอุ้ยอันใดน่ะ
คนสวนข้ามมีไหม
เออ มาโลแอลครับ
เนี่ยเนี่ยนะ
แอลนี่พอธรรมชาติบรรยากาศนี่กะ คนเหนือเฮาเนาะ
แบกผ้ามากะ
<laughs> ไหนสวนปออันไหนอุ้ย
ต้น
โอ้ตืดปุ่น
ลาย
โอ้ย่างมาเห็นเนาะ
อืม
ผมมาจากอีสานหมดครับ
นี่
อืมก็เลยบ้านอยู่บ้านม่วงนี่
เนี่ย
มาโลถ่ายคลิปถ่ายรูปภาพให้พี่น้องอีสานพอ
เออเออ
ว่าบ้านเฮาปัญญาจะได้กี้ไปถ่ายสวนประกาศเพิ่นมาละ
เออไปละ
ถ่ายละอุ้ยอยู่บ้านใดน่ะ
อามนะนี่เป็นหลาน
โอ้ซบขามแหละ
อืม
อ๋อ
อยู่อีสานพุ่น
ครับ
ทำงานยัง
นี่การถ่ายคลิปถ่ายค้าขายนี่ล่ะ
เออ
มันมีแอลหาพ่อหาแม่ก็เลยมาแอลต้องเพศนะ
เออเออ
บรรยากาศบ้านเฮามันดีเนาะ
ไปไป ไปไปพอกะ
ครับผม
ปลาข้าวโพดพุ่นบนมันตาย
ปลากระปวด <laughs> บนดอยปะน่ะมีปลากระปวดถึงกันเนาะ
ฮะ เออ
จากนี่ไปบ้านย่าวไก่ก็ดิสันติสุขนะ
โอ้ใส่ซุปหลายอยู่
หลายอยู่ล่ะ
สาวกิโลเหมือนกันฮะ
สาวกิโลเนาะบ่เคยไปจักเทื่อว่าจะไปแอวบ่ฮู้ถ้าวันผูกพุ่นน่ะ
ไปกาทางง่ายไปได้หมดอ่ะ
ไปได้หมดล่ะ
อืมทางหลัดยางหมดแล้ว
อ๋อ
โอ้ปุ่นหม้อบรรยากาศ
เนาะวันผูกมาเจ้าว่าจะไปอยู่
เออ
ผูกมาเจ้าพุ่นน่ะวันนี้มันขวายแล้วเนาะ
เออ ดอยหน้าหนาวอยู่นี่เขาพอดอยล่องน้ำสาวน้ำสาวล่องถึงมาบ้านน้ำน้ำมันจะล่องพ้นบ้านนักเพศนะ
เออ
อยู่บ้านเขาไทยดอย ผาเจ้าผาหัวนั่น
อ๋อ ป่อเคยไปแล้วเอ้ย
โอ้ไปไปโลกไปที่นั่น
โลกปลายจังนั่นแหละ
โอ้ยนั่นน่ะ
แต่ เจ้าบ้านทางบนเขาใจดีอยู่ก้า บ่มีหยังเจ้าบ้านเฮานี่เนาะ
อืมก็เมียนเมียนเขาเมียนยังมองนะ
เออ
แต่ก็บ่เป็นหยังเขาไปโลกท่องเที่ยวนะ
เราท่องเที่ยวไปได้เนาะ แต่อู้ภาษาคนละแบบได้เนาะ
อืม
อันนี้เป็นต้นกะหล่ำเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งต้นกะหล่ำเป็นจังไดบางคนพี่น้องอาจสิบ่เคยเห็น นี่กะหล่ำมันกำลังเข้าหัวครับเห็นบ่ หัวหน่อยๆอยู่ กำลังเข้าหัว ยี่น้อยเขาก็จิถ้ามันใหญ่จังหน่อยเขาก็จิเก็บไปขาย กะหล่ำ นี่นี่กำลังเข้าหัวหน่อยๆ เข้าหัวหน่อยๆ อันนี้ต้นคะน้าครับ คะน้าคะน้าฮ่องกงแม่นบ่คะน้าธรรมดามั้ง แล้วก็ต้นผักกาดเขา นี่แหละครับ กะหล่ำเขาก็ปลูกกะหล่ำก็หลายส่วนมาก ทางเหนือนี่หน้าหนาวปลูกกะหล่ำคะน้าเป็นผักสวนครัวทุกอย่างเลยที่เขาปลูกกันพี่น้อง ป้าดอุดมสมบูรณ์ขนาดนกกระยาง เขาเอิ้นนกกระยางขาวบ่พี่น้อง ก็เต็มเต็มอยู่มันมากินนะมันหอยน้ำ แม่งหยังน้ำทุ่งทุ่งหน้าที่เขาอัน ไถแล้วนะครับมันจะมากินปูกินปลากินหอยครับ